สงกรานต์แบบนี้หลายๆคนเขาก็เป็นห่วงเรื่องของการเดินทาง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใช้รถใช้ถนน
คุณตำรวจเขาก็ตั้งด่านในแต่ละจุดแต่ละจุดมีอยู่ด่านหนึ่งที่ขอนแก่นแข็งก่อน
ค่ะ ทำไมอ่ะเขาตั้งอะไรกัน
<laughs> ขอนแก่นที่นั่นเขาตั้งด่านสกัดไม่ได้สกัดกั้นแจกใบสั่งแต่ว่าเป็นการสกัดแจก ไม่ได้แจกใบสั่งนะ
แจกอะไรคะ
แจกมะม่วง
แจกมะม่วง
<laughs> นี่ครับ
โอ้โหขับไปรับเลยได้ไหมเนี่ย
หิวขึ้นมาเลยเชียวนี่ครับที่ถนนมิตรภาพอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านแฮดนะครับเขาก็กำลังขมักเขม้นในการ ปอกมะม่วงแบบนี้ทำการสกัดแจกมะม่วงครับ
น่ารักมาก
ไม่แจกใบสั่งนะครับแจกมะม่วงครับ
ๆก็ดีนะจะได้ไม่ง่วงไงจะได้แบบบางคนหิวขับรถมาก็รองท้องกันไป
ถูกต้องแล้วมะม่วงที่เขามาให้นะคือมะม่วงน้ำดอกไม้
โอ้หวานฉ่ำ
โอ้ยน่ากินน่าทานจริงๆยกนิ้วโป้งให้เลยมันเหลืองฉ่ำน่าทานจริงๆแล้วเป็น มะม่วงที่เขาแช่เย็นมานะ
ค่ะ
คือทานเย็นๆมันคลายร้อนได้ด้วยคือน้ำดอกไม้เนี่ยมันแน่นอนมันก็หวานฉ่ำมันมีความเปรี้ยวนิดๆอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อทำให้อะไรรู้ไหมทานเข้าไปแล้วเอ้ยตาสว่าง ยิ่งสุกแบบนี้ไม่เปรี้ยวมากคือรสชาติมันกำลังพอดีคุณผู้ชมครับแล้วเอาไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมาโอ้ยดีอกดีใจขอ2ขอ3ขอ4
ค่ะ
<laughs> ขอเบิ้ลเลยได้ไหมคุณตำรวจขา
ขอเบิ้ลกันนี่รถตู้นะมากันเป็นคณะก็แจกกันไปทุกคนทั่วถึงกันแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับเรียกได้ว่าแจกมะม่วงกันแทบจะหมดต้นเลยนะครับ
ต้นเยอะมีเป็นสวน
นี่คุณตำรวจเขาก็ถามนะเอากินเลยกินเลยเป็นไงง่วงไหมกินเป็นไงครับอร่อยครับอร่อยอร่อย
อร่อยครับ เอามีข้าวเหนียวไหมครับ
จะแจกแต่มะม่วงอย่างเดียว
<laughs> กินเอาอิ่มเลยครับ
คุณตำรวจบอกไปซื้อข้างหน้านะครับยังมีข้าวเหนียวมูนอยู่
<laughs>
เอาดิเห็นแล้วก็แหมอยากจะขอสักคำสองคำนะ
นี่ไงนี่ไงเจ้าหน้าที่เขาขึ้นมาบนรถทัวร์เลยนะรถทัวร์ก็ขึ้นมาแจกมะม่วงแต่แจกกันเป็นลูกนะคะเพราะว่าไม่รู้จะปอกให้ทานยังไงหมด ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศดีๆนะครับในช่วงของเทศกาลที่หยุดยาวแบบนี้แน่นอนแล้วครับหลายพื้นที่หลายเส้นทางก็ติดขัดเล็กน้อยเพราะว่ารถน่ะมันเยอะแต่ก็ต้องขอให้คุณผู้ชมนั้นใจเย็นๆด้วยถ้ากำลังจะเดินทางในวันนี้หรือว่าวันไหนๆในช่วงของการที่รถติดเพราะว่าประชาชนเขาเดินทางกันเยอะแล้วคุณตำรวจเขาก็ตั้งด่านเอาไว้เขาไม่ได้ตั้งด่านเอาไว้เพื่อจับอย่างเดียวนะเขาตั้งด่านเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ค่ะ บริการประชาชน
ถูกต้องคือการที่ตั้งด่านเพื่อให้รถมันชะลอตัวช้านิดหนึ่งเพื่อให้ทุกคนนั้นถึงบ้านด้วยความปลอดภัย
ค่ะ ใช่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะด้วยนะคะก็อย่างที่บอกหยุดหลายวันนะช่วยกันแบบว่าคนละไม้คนละมือมีสติก่อนที่เราจะสตาร์ทรถแล้วก็ขับออกไปใช้รถใช้ถนนก็อย่าใจร้อน
ชื่นชมคุณตำรวจที่ขอนแก่นแล้วก็ทุกๆหน่วยนะครับเพราะว่าที่นี่เขาแจกมะม่วงแต่ที่อื่นเขาก็แจกอะไรอย่างอื่นให้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วแต่แต่ละที่เขาก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะยังไงตำรวจก็คอยให้บริการประชาชนอยู่แล้ว
ใช่ครับ